นี่คือเรื่องจริงของชายที่ถูกมองว่าเป็นผู้อุทิศตนให้กับสังคม เป็นที่รักของเหล่าเด็กๆ รวมไปถึงเป็นแบบอย่างของสามีผู้โอบอ้อมอารี โดยหารู้ไม่ว่าเบื้องหลังใบหน้าที่เปื้อนยิ้มนั้น เขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารเด็กชายไปมากกว่า สามสิบสาม ราย วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังที่สร้างจากเรื่องจริงของหนึ่งฆาตกรตัวตลกที่น่ากลัวที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์อเมริกา Gacy เป็นหนังปี สองพันสาม เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ไหมเวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แล้วดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถล็อกอินได้เมลตัวเองและต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆ เพียงสแกน ไอ ดี ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน สำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ ลุงเทรับประกันว่าดีและได้ชัวร์แน่นอน เปิดเรื่องมาที่วิสคอนซินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ชายหนุ่มนามว่าจอห์น เวนเกซี ใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นไปวันๆด้วยการออกไปตกปลาในป่ากับผู้เป็นพ่อ โดยเขามักบ่นลูกชายอยู่บ่อยๆที่ชอบเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง และไม่ยอมออกมาสุงสิงกับคนในสังคม คืนนั้นพวกเขาก่อกองไฟและนั่งเผาปลาที่ตกมาได้เพื่อกินเป็นอาหาร แต่แล้ว Gacy ก็ถูกพ่อตบหน้าที่บังอาจหัวเราะตอนที่เขาเกือบทำปลาที่สุกแล้วหล่นลงบนพื้นด้วยความที่มันกำลังร้อนละอุ ส่งผลให้ Gacy โกรธจัดและควบคุมตัวเองไม่อยู่ และใช้ความรุนแรงกลับไปด้วยการเงื้อมมือจะรัวหมัดใส่พ่อ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ลง พ่อเลยผลักเขากลับพร้อมกับเตะตูดสั่งสอน จน Gacy ได้แต่ร้องไห้เหมือนเด็กขี้แย ต่อมา Gacy รับใช้ชาติที่ไอโอวาเป็นเวลา สิบแปด เดือน และในช่วงเวลานี้ เขาถูกคุมขังอยู่ในคุกทหารเนื่องจากมีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับเด็กผู้ชาย ก่อนถูกส่งตัวกลับมาที่ชิคาโกบ้านเกิดของเขา ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่ Gacy จะทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลัง เพื่อจะกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในรัฐอิลลินอยส์ จอห์น เวนเกซี่ที่ตอนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวและมีครอบครัวที่อบอุ่น กำลังทานมื้อกลางวันกับภรรยานามว่าคารา แม่และลูกสาวสองคน แต่ดันถูกแมสซึ่งเป็นเพื่อนบ้านมากดกริ่งขัดจังหวะ เพราะกลิ่นเหม็นที่โชยคลุ้งออกมาจากใต้ถุนบ้านของ Gacy เขาจึงอ้างไปว่ามันน่าจะเกิดจากการสะสมของความชื้น และตัวเองจะรีบจัดการโดยเร็วที่สุด ก่อนเตือนแมทว่าอย่าลืมมางานปาร์ตี้ในส่วนประจำปีของเขาด้วย จากนั้น Gacy ก็กลับมาตักแบ่งอาหารให้สมาชิกในครอบครัวที่นั่งรออย่างพร้อมเพรียง แต่อย่างไรก็ตามมีเสียงกริ่งดังขึ้นอีกครั้ง Gacy เริ่มโมโหและคิดว่าใครกันนักหนา ที่มารบกวนเวลาแห่งความสุขของเขา ซึ่งคราวนี้คือสตีวี ซึ่งเป็นพนักงานโชว์สันทนาการในคณะตัวตลกของ Gacy ที่มาทวงเงินเดือนที่อีกฝ่ายค้างจ่ายมานานถึงสองสัปดาห์ Gacy จึงขอผัดเป็นครั้งสุดท้าย และบอกว่าตัวเองจะจ่ายเงินให้ภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน ตกเย็นระหว่างที่ Gacy นั่งดูทีวีอยู่กับแม่ และหัวเราะกันอย่างเสียงดัง ส่งผลให้คาร่าที่กำลังเตรียมอาหารเย็นเพียงลำพังรู้สึกรำคาญ จังหวะเดียวกันเสียงกรีดร้องจากลูกทั้งสองก็ดังขึ้นมาจากบนบ้าน และทันทีที่ Gacy และภรรยารีบวิ่งขึ้นไปดู ก็พบว่าช่องน้ำทิ้งในห้องน้ำชั้นบน มีหนอนยั้วเยี้ยอยู่ในอ่างล้างหน้านับไม่ถ้วน ชายหนุ่มจึงฉีดยาฆ่าแมลงเพื่อกำจัดพวกมัน วันต่อมา Gacy ไปหาเพื่อนที่เป็นช่างไม้นามว่าฮานเพื่อขอคำแนะนำในการกำจัดกลิ่นเหม็นที่โชยมาจากโพรงใต้ดิน ซึ่งตอนนี้กลิ่นของมันเหม็นเน่าเป็นเท่าทวีคูณ แหงคาดว่าท่อระบายน้ำของ Gacy น่าจะรั่ว จึงแนะนำให้เขาเอามะนาวไปวางไว้ทั่ว เพื่อช่วยระงับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ แต่ก่อนจะจากลา Gacy ก็ไม่ลืมกำชับเพื่อนให้มางานปาร์ตี้ของเขาในเดือนกรกฎาคมจากนั้นขณะที่ Gacy ขับรถอยู่ในยามวิกาลเขาได้สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อหาข้ออ้างในการจับกุมชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าปีเตอร์ที่แอบเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายก่อนพากลับไปนั่งสอบปากคำที่โรงรถในบ้านของตัวเองแต่เมื่ออีกฝ่ายเล่าให้ฟังว่าเขาถูกพ่อทำร้ายร่างกายเลยหกระเหินเร่ร่อนออกจากบ้านมาที่อิลลินอยส์เพื่อหางานทำเมื่อ Gacy เห็นว่าชีวิตของปีเตอร์ไม่ต่างอะไรกับชีวิตที่บอบช้ำของตัวเองในวัยเด็กท้ายที่สุดจึงได้พากลับไปปล่อยตัวที่เดิมแถมยังให้เงินก้อนหนึ่งเพื่อเอาไปตั้งตัวอีกด้วย วันรุ่งขึ้นขณะ Gacy ขับรถมาทำงานเขาก็พบว่าสตีวี่กับเพื่อนๆกำลังแอบอู้งานและยืนสูบบุหรี่อย่างใจเย็นแต่เมื่อเห็นรถของผู้เป็นนายจึงตีเนียนรีบลงมาทำงานในทันที Gacy เลยเดินเข้าไปตำหนิแล้วถือโอกาสถามเด็กใหม่นามว่าสตูว่างานที่นี่เป็นยังไงบ้างรวมไปถึงถามเจาะลึกอย่างเช่นเล่นมวยปล้ำเป็นหรือไม่และเมื่ออีกฝ่ายคุยโวว่าเขาตัวตึงเลยแหละ Gacy จึงได้ท้าประลองด้วยกันแมตช์หนึ่งจนท้ายที่สุดสตูก็สู้แรงชายที่ตัวใหญ่กว่าไม่ไหวและได้ถูก Gacy ทับจากด้านหลังและพ่ายแพ้ไปในที่สุดอย่างไรก็ตาม Gacy ได้ยินสตีวี่ด่าลอยๆว่าไอ้โง่ทำให้ Gacy ไม่พอใจและได้สั่งให้สตีวี่กับคนงานอีกคนนั่นก็คือเดฟไปช่วยเขาขนมะนาวเพื่อเป็นการลงโทษ วันต่อมาสตีวี่ที่เกิดความแค้นจึงพาชายสองคนบุกมาหา Gacy ที่ลานจอดรถของที่ร้านก่อนให้พวกเขาเข้าไปอัดเจ้านายตัวเองจนสะบักสะบอมและชิงเงินจากกระเป๋าตังของ Gacy พร้อมกับบอกว่าตัวเองขอลาออกในทันที คืนนั้นเสียงรถของ Gacy ที่ขับกลับมาที่บ้านในยามวิกาลได้ปลุกให้ภรรยาของเขาตื่นขึ้นโดยหารู้ไม่ว่าผู้เป็นสามีได้ลากตัวสตีวี่ที่ถูกมัดมือเข้าไปในโรงรถส่วนตัวเมื่อคาร่าเห็น Gacy กลับมานานแล้วแต่ไม่ยอมเข้ามานอนสักทีจึงเดินออกไปดูด้วยความสงสัยก่อนเห็นเสื้อผ้าและเชือกเปื้อนเลือดกองอยู่ในโรงรถจังหวะเดียวกันผู้เป็นสามีที่รู้ตัวก็ได้รีบออกมาจากโพรงใต้ดินท่ามกลางเนื้อตัวที่มอมแมมนั้นเขาได้บอกกับเธอว่าตัวเองเอามะนาวลงไปวางไว้ข้างล่างเพื่อกำจัดเรื่องกลิ่นเหม็นให้หมดไปจากบ้านแม้อีกฝ่ายจะไม่เข้าใจว่าทำไม Gacy ถึงมาทำอะไรแบบนี้ตอนตีสามแต่อีกฝ่ายก็อ้างว่าตัวเองนอนไม่หลับคาร่าจึงไม่ได้ถามอะไรเซ้าซี้ต่อจากนั้น และเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมมาถึงงานปาร์ตี้ในส่วนของ Gacy ก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างครื้นเครงมีผู้คนมาร่วมงานอย่างคับคั่งไม่เว้นแม้แต่นายกเทศมนตรีกับภรรยาอย่างเท็ดและจูลีซึ่งเขาก็ได้กล่าวอย่างยินดีที่เห็น Gacy มีเพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงานที่น่ารักกันทุกคนและยังกล่าวถึงการที่ Gacy รักประชาธิปไตยยิ่งชีซึ่งอนาคตอาจจะได้เป็นหัวหน้าเขตคนใหม่ไม่วันใดก็วันหนึ่งเนื่องจากชายผู้นี้คือคนที่อุทิศตนเพื่อสังคมมากมายและเป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กๆและสุดท้ายก็กล่าวขอบคุณที่ Gacy ยอมสละเวลาแต่งตัวเป็นตัวตลกโพโกไปคอยเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับพวกเด็กๆเป็นประจำ ต่อมาฮานได้ขอลงไปดูใต้ถุนบ้านของ Gacy ว่ามะนาวที่เขาแนะนำมาได้ผลดีหรือไม่แต่แล้วกลับพบว่าในนั้นยังมีกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยคละคลุ้งรุนแรงก่อนพบว่าบนพื้นเต็มไปด้วยหนอนยั้วเยี้ยชวนขยะแขยงแต่ผลสุดท้ายก็ตรวจไม่เจอว่ามีน้ำรั่วมาจากตรงไหนเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่กลิ่นของน้ำเสียแต่มันคือกลิ่นของบางสิ่งที่เหม็นเน่ามากกว่านั้นฮานเลยแนะนำให้ Gacy ติดต่อไปหาเอ็ดดี้บลูมจะดีกว่าเพราะเขาเป็นผู้กำจัดแมลงที่ดีที่สุดในอิลลินอยส์ จากนั้นเดฟและสตูได้ถามถึงสตีวี่ที่บัดนี้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย Gacy อ้างว่าตัวเองจ่ายเงินให้สตีวี่ไปงวดสุดท้ายแล้วและเห็นบอกว่าจะหลบไปพักร้อนที่คอสตาริกาสักพักพวกเขาจึงรู้สึกกังวลเพราะงานมันหนักเกินกว่าจะทำกันแค่สองคน Gacy จึงเดินเข้าไปหารือกับทอมซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของสตีวี่อีกคนที่กำลังคลอเคลียอยู่กับเกรซเซนแฟนสาวเนื่องจากรู้ว่าเขากำลังหางานทำอยู่ Gacy จึงถือโอกาสรับชายหนุ่มเข้าทำงานในทันทีพร้อมกับบอกให้มาเริ่มงานพรุ่งนี้เป็นวันแรกท่ามกลางนักสืบสองคนที่แฝงตัวมาจับตาดูชายผู้ต้องสงสัยอย่างไม่วางตา เวลาต่อมาเฟร็ดที่เป็นเพื่อนบ้านของ Gacy รู้สึกทนกลิ่นเหม็นที่ข้ามมายังฝั่งรั้วบ้านของตัวเองไม่ไหวจวบกระทั่งเดินมาเห็นว่ามีท่อสายยางปล่อยน้ำเน่าเสียผุดขึ้นมาจากใต้ดินและเมื่อเพ่งดูดีๆก็พบว่าสายยางนั้นถูกลากออกมาจากใต้ถุนบ้านของ Gacy เขาจึงเดินไปโวยวายกับชายหนุ่มในทันที รวมไปถึงยังด่าทอเรื่องแมลงที่ทำให้สวนของเขาต้องพังเสียหายเมื่อ Gacy เห็นว่ากลิ่นมันลุกลามบานปลายจึงได้เรียกให้เอ็ดดี้บลูมซึ่งเป็นนักกำจัดแมลงมือฉมังให้มาจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นแต่เมื่อเอ็ดดี้เห็นหนอนและแมลงใต้ถุนบ้านของ Gacy ก็ถึงกับตาโตแล้วรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูกเนื่องจากตลอดช่วงชีวิตที่ประกอบอาชีพนี้มาบ้านของ Gacy นับว่าเป็นสถานที่ที่น่ารังเกียจที่สุดเขาจึงเตรียมอุปกรณ์กำจัดแมลงรวมไปถึงสวมหน้ากากกันสารพิษแล้วคลานลงไปในโพรงนรกนั้นก่อนลงมือขุดรากถอนโคนตัวก่อกวนให้สูญพันธุ์ต่อมาสายสืบสองนายได้เดินทางมาหา Gacy เพื่อสอบถามเรื่องการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาของสตีวีซึ่งอีกฝ่ายก็บอกปัดไปเหมือนเดิมว่าเขาจ่ายเงินให้กับหนุ่มน้อยไปตั้งแต่สองเดือนแล้วและตอนนั้นสตีวีก็เอาแต่พูดว่าจะไปเสวยสุขที่คอสตาริกาขณะเดียวกันตำรวจนายหนึ่งได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาเตะจมูกแต่ก็ไม่ได้สอบถามอะไรก่อนขอให้ Gacy ช่วยติดต่อกลับไปหาด้วยหากเขาทราบข่าวข่าวของสตีวี จากนั้น Gacy ก็สั่งงานให้เดฟไปตรวจสอบไฟที่ห้องเก็บของก่อนขอให้เขาช่วยก้มหยิบฟิวหลอดไฟใต้ม้านั่งประเด็นคือช่วงเวลานั้น Gacy ได้ยินเสียงพ่อปลุกปั่นอยู่ในหัวด้วยการบอกให้เขาฟาดมันไปเต็มแรงอีกฝ่ายก็เลยใช้ค้อนทุบไปที่หัวของเดฟแต่พอจะตีซ้ำอีกทีเดฟก็ร้องโวยวายและจับมือเขาเอาไว้ส่งผลให้ Gacy ได้สติแล้วรีบขอโทษเดฟในทันทีซึ่งพาเข้าไปห้ามเลือดและทำแผลในห้องน้ำก่อนให้เงินเป็นค่าปิดปากแลกกับการไม่ให้เดฟนำเรื่องนี้ไปบอกใคร ฝั่งของคาร่าตกใจให้กับหนังสือโป๊เกในห้องเก็บของของสามีรวมไปถึงยังพบกุญแจมืออีกด้วยเมื่อ Gacy กลับมาเห็นเธอนั่งร้องไห้อยู่ที่โซฟาจึงได้ถามว่าเป็นอะไรอีกฝ่ายตวาดใส่ว่าเธอรู้ความจริงหมดแล้วว่า Gacy มีรสนิยมแบบนี้อีกฝ่ายพูดไม่ออกและได้แต่ปฏิเสธว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดแต่อย่างไรก็ตามด้วยความที่คาร่าเห็น Gacy พาเด็กหนุ่มกลับมาที่โรงรถหลายครั้งแล้วซึ่งหากเธอรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ในนั้นเธอก็คงเผามันทิ้งไม่ให้เหลือซากแต่ผลสุดท้าย Gacy ก็คิดเข้าข้างตัวเองด้วยการบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดตนไม่ได้ออกไปเที่ยวกินเหล้าเหมือนกับผู้ชายทั่วไปและหยิบยกเรื่องเงินที่ใช้เลี้ยงดูครอบครัวขึ้นเป็นบุญคุณแต่คาร่ากลับด่ากราดด้วยถ้อยคำหยาบคายท้ายที่สุด Gacy ก็โมโหและผลักเธอล้มลงก่อนเดินออกไปจากบ้านและทิ้งให้หญิงสาวจมอยู่กับความผิดหวัง เช้าของอีกวันคาร่าที่รับสภาพผัวตัวเองไม่ได้จึงเก็บข้าวของและหอบลูกสาวทั้งสองคนออกไปจากบ้านหลังนี้อย่างถาวรทิ้งให้ Gacy อยู่กับแม่ของเขาตามลำพังแต่ในใจลึกๆของชายหนุ่มเขาก็คิดว่ามันก็ดีเหมือนกันที่นับจากวันนี้ตนจะได้ทำทุกอย่างได้แบบไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงเอาศพชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้ทำการซ่อนไว้ตั้งแต่เมื่อวานลงไปอำพรางที่ใต้ถุนบ้านเฉกเช่นเดียวกับศพอื่นๆก่อนหน้า ต่อมาทอมบอกกับ Gacy ว่าเขากำลังมีปัญหากับพ่อแม่และทำให้ตัวเองอยากจะแยกตัวออกมาอยู่ข้างนอกตามลำพัง Gacy เลยเสนอให้ทอมมาอยู่ที่บ้านของตัวเองเพราะมีห้องว่างอยู่พอดีโดยจะเก็บค่าเช่าในราคาที่ถูกกว่าอพาร์ตเมนต์ในย่านนี้ทอมก็เลยเอาข้อเสนอของ Gacy ไปเล่าให้เดฟฟังแต่อีกฝ่ายพยายามโน้มน้าวไม่ให้ทอมตอบรับโดยอ้างเหตุผลไปว่าทุกคนก็รู้ดีว่า Gacy เป็นคนที่จริงจังกับงานมากและไม่แน่ว่านายอาจจะต้องถ่างตาตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อรับคำสั่งจากเขาก็เป็นได้แต่ดูเหมือนว่าทอมจะไม่ฟังคำเตือนเลยสักนิด เย็นวันหนึ่ง Gacy ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆที่บาร์ก่อนจะแยกตัวออกมาคุยกับเรซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มตามลำพังโดยขอให้ช่วยไปเทคอนกรีตอุดช่องว่างที่ใต้ถุนบ้านของเขาแต่อีกฝ่ายบอกว่าเขาจะไม่ยอมช่วยอะไรทั้งนั้นจนว่า Gacy จะจ่ายหนี้ที่ติดค้างมาให้หมดก่อนและท้ายที่สุดผลจากการตกลงกันไม่ลงตัวก็ได้ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนายกเทศมนตรีเข้ามาเห็นเหตุการณ์และสงบความรุนแรงได้ทัน คืนนั้นขณะ Gacy ขับรถกลับบ้านด้วยอารมณ์เปลี่ยวเหงาก็บังเอิญเจอเข้ากับโสเภณีชายนามว่าโรเจอร์จึงได้โชว์ค่าตอบแทนที่จะให้เขาในค่ำคืนนี้หากว่าโรเจอร์ยอมขึ้นรถมาด้วยกันแต่พออีกฝ่ายเผลอ Gacy ก็ใช้ผ้าอุดลมหายใจของเขาจนหมดสติก่อนพากลับไปที่โรงรถซึ่งเป็นห้องลับแห่งการทำชั่วและเมื่อชายหนุ่มได้สติกลับคืนมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดมือไพล่หลังก่อนถูก Gacy กรอกน้ำใส่ปากจนสำลักแล้วก็ถูกโปะยาสลบอีกครั้งคราวนี้หลังจากตื่นขึ้นมาโรเจอร์ก็พบว่าตัวเองถูกพันธนาการไว้กับโซล่าโดยที่คืนนั้น Gacy ได้ใช้โรเจอร์เป็นทาสบำเรอกามเพื่อความสุขของตัวเองก่อนที่รุ่งเช้าจะถูกพามาปล่อยทิ้งไว้ในสวนสาธารณะในสภาพอ่อนแรง ต่อมาฝั่งของทอมตัดสินใจว่าจะย้ายเข้ามาเช่าห้องของ Gacy โดยไม่ได้โทรแจ้งให้พ่อแม่ทราบและเมื่อเขาพาทอมไปดูห้องนอนของอดีตลูกสาวอีกฝ่ายก็รู้สึกพอใจกับที่พักอาศัยแห่งนี้แม้ว่าจะดูหวานแหววไปหน่อยก็ตามประเด็นคือขณะนั้นโรเจอร์พบว่ามีโซ่ตรวนแขวนอยู่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเอะใจอะไรก่อนตกลงที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในทันทีซึ่งหลังจากนั้นทอมก็ได้พาแฟนสาวเข้ามาพอดรักในห้องโดยหารู้ไม่ว่า Gacy ได้แอบดูพวกเขาไม่วางตาและเมื่อทอมออกไปร้านขายยาเพื่อซื้อถุงยางอนามัย Gacy ก็ถือวิสาสะเข้ามาหาเกรเซนและบอกว่าที่นี่มีกฎห้ามไม่ให้ผู้หญิงเข้าบ้านซึ่งเกรเซนก็ได้สบถใส่ว่ามันไร้สาระสิ้นดีเนื่องจากทอมเสียเงินจ่ายค่าเช่าแล้วก็ควรมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรในห้องนี้ก็ได้อีกฝ่ายจึงนั่งลงบนเตียงและแผ่จิตคุกคามใส่เธอก่อนพยายามลวนลามด้วยการจับขาซึ่งก็ทำให้เกรเซนหวาดกลัวและรีบหนีไปในทันที ต่อมาจิมมี่ได้แวะเข้ามาหา Gacy ที่บ้านเพื่อทำข้อตกลงซื้อขายรถขณะอีกฝ่ายแต่งตัวเป็นตัวตลกโพโกเพื่อเตรียมออกไปสร้างรอยยิ้มให้กับเหล่าเด็กๆทำเอาจิมมี่ที่เห็นรู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อยก่อนพากันออกไปดูรถและลองขับมันซึ่ง Gacy ก็รู้สึกชอบและตกลงที่จะซื้อมันจากจิมมี่ในทันทีแต่อย่างไรก็ตามเขาได้ชวนเด็กหนุ่มให้เข้าไปหาอะไรดื่มรอในบ้านระหว่างทำธุรกรรมทางการเงินแต่แล้วหลังจากจิมมี่เข้ามาข้างในก็ถูกปฏิบัติด้วยความรุนแรงราวกับหนังคนละม้วนซึ่งก็ถูก Gacy จับใส่กุญแจมือและเอาเชือกรัดคอจนเกือบจะขาดใจตายแต่ชายหนุ่มก็ดิ้นหลุดแล้วร้องขอความช่วยเหลือได้สำเร็จและในเวลาเดียวกันก็ได้มีเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่หน้าบ้านของ Gacy ดันได้ยินเสียงร้องโหยหวนของจิมมี่เล็ดลอดออกมาจนรู้สึกขนหัวลุกจึงรีบโกยแนบกลับไปหาแม่ที่ยืนอยู่ข้างเคียงในฝั่งของ Gacy ที่กำลังเล่นสนุกอยู่กับความเป็นความตายของเหยื่อจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาขัดจังหวะเขาจึงตะโกนเรียกแม่ให้รับสายแต่อีกฝ่ายหลับอยู่และเสียงโทรศัพท์ยังคงดังรบกวนอย่างต่อเนื่องท้ายที่สุด Gacy จึงต้องเอาผ้าอุดปากจิมมี่เอาไว้ชั่วคราวแล้วก็เดินออกไปรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองทว่าหลังจากเดินกลับมาชายหนุ่มก็นอนแน่นิ่งและกลายเป็นร่างไร้วิญญาณไปแล้ว Gacy จึงฉวยโอกาสระหว่างที่แม่หลับอยู่ย้ายศพของจิมมี่จากห้องน้ำเข้าไปไว้ในห้องครัวก่อนขายรถต่อให้ลูกน้องที่ตกลงซื้อไปโดยไม่ได้เอะใจอะไร ตกดึกทอมได้ยินเสียงประหลาดดังออกมาจากช่องประตูที่ใช้ลงไปใต้ถุนบ้านก่อนลองเอาหูทาบดูด้วยความสงสัยแต่แล้ว Gacy ก็ได้เข้ามาขัดจังหวะและบอกว่าในนั้นมีหนอนเป็นล้านตัวคงเป็นเสียงดีดดิ้นของพวกมันนั่นแหละที่สร้างความรำคาญให้กับเราทำเอาทอมถึงกับเถียงอะไรไม่ออกวันต่อมา Gacy จึงเรียกเดฟกับสตูมาช่วยขุดช่องว่างระหว่างแผ่นไม้ใต้ถุนบ้านแต่แล้วเด็กหนุ่มทั้งสองกลับพบว่ามันเต็มไปด้วยแมลงสาบและฝูงหนอนยั้วเยี้ยเต็มไปหมดซึ่งหลังจากลงไปได้เพียงไม่กี่วินาทีก็แทบอยากจะอ้วกและกลับขึ้นไปเสียเดี๋ยวนั้นแต่ Gacy ก็ไม่ยอมให้พวกเขาขึ้นมาจนกว่าจะทำงานเสร็จขณะเดียวกันนักสืบนามว่าเคก็มาหา Gacy ถึงบ้านเพื่อสอบถามถึงจิมมี่ที่หายตัวไปซึ่ง Gacy ปฏิเสธเสียงแข็งในทันทีว่าเขาไม่เคยรู้จักจิมมี่มาก่อนเลยในชีวิตก่อนที่จะขับรถออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงการตอบคำถามที่เสี่ยงกับตัวเองนักสืบเคเลยไปถามเพื่อนบ้านที่เดินผ่านมาพอดีปรากฏว่าเด็กชายที่เล่นบอลในช่วงเวลานั้นเหมือนอยากจะแจ้งบางอย่างให้เคทราบแต่ติดตรงที่พวกเขาเป็นคนต่างถิ่นและพูดอังกฤษไม่ได้เคจึงต้องคว้าน้ำเหลวและกลับบ้านมือเปล่าต่อมาโรเจอร์ได้บุกเข้ามาหา Gacy ถึงบ้านด้วยความโกรธแค้นที่ได้มอบค่ำคืนแห่งฝันร้ายให้กับเขาแต่ Gacy ดันไม่อยู่บ้านและเป็นแม่ของเขาที่ออกมารับหน้าแทนชายหนุ่มจึงตวาดใส่ว่าลูกชายของคุณเปรียบเสมือนสัตว์ร้ายเป็นโจรข่มขืนที่สมควรติดคุกแม่ที่โมโหจึงปิดประตูใส่หน้าในทันที ฝั่งของลูกน้องคนที่ซื้อรถต่อจาก Gacy ก็ได้แวะเอารถไปเติมน้ำมันแต่ดันชิ่งไม่ยอมจ่ายเงินเด็กปั๊มเลยจดทะเบียนรถไปแจ้งความซึ่งต่อมาก็ทำให้ตำรวจตามไปจับตัวเขาได้แล้วเมื่อนักสืบเครู้ว่าเด็กหนุ่มที่ถูกจับตัวมาเป็นลูกน้องของ Gacy เขาก็ตื่นตัวขึ้นมาทันทีเพราะเนื่องจากตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่า Gacy คือคนร้ายที่ตบตาเก่งเป็นที่หนึ่งซึ่งเคหวังทำให้ Gacy ต้องพบเจอกับความพินาศให้จงได้ วันต่อมาทอมที่เข้างานสายได้ถูก Gacy เรียกตัวให้ไปเลือกนาฬิกาข้อมือเรือนหนึ่งเพื่อบอกเป็นนัยๆว่าเขาจะได้มีความรับผิดชอบในเรื่องของเวลามากขึ้นแล้วระหว่างที่ทอมเอาของใส่ท้ายรถอยู่หน้าบ้านเกรเซนก็มาดักรอเขาแต่ทั้งคู่กลับไม่มีเวลาได้คุยกันเพราะถูก Gacy เข้ามาขัดจังหวะและตามให้ขึ้นรถไปทำงาน ตกเย็นหลังจากทั้งคู่กลับถึงบ้าน Gacy ที่สังเกตเห็นนักสืบสองคนเฝ้ามองอยู่อีกฝ่ายจึงได้รีบพาชายหนุ่มกลับเข้าบ้านในทันทีก่อนเปิดเทปวิดีโอตอนที่เขาแต่งตัวเป็นตัวตลกเพโกไปหาเด็กๆนั่งดูกับทอมที่ผีสมุนไพรยังเมามันไปด้วยกันแต่อยู่ๆเทปนั้นก็เปลี่ยนเป็นวิดีโอชายรักชายก่อนที่ Gacy จะเริ่มเอามือสัมผัสขาของทอมอย่างนุ่มนวลส่งผลให้อีกฝ่ายตกใจจนต้องรีบเตือน Gacy ว่าอย่าทำอะไรที่อุบาทแบบนี้อีกแล้วก็หุนหันพลันแล่นออกไปเวลาเดียวกันนักสืบสองคนก็ได้เข้ามาขอตรวจค้นบ้านของ Gacy แต่อีกฝ่ายปฏิเสธหัวชนฝาและบอกว่าถ้าพวกคุณไม่ได้มาพร้อมกับหมายค้นก็รีบไสหัวกลับไปซะและเนื่องจากผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นทำให้คืนนั้นทอมข่มตานอนไม่ได้เพราะเอาแต่ระแวง Gacy อยู่ทั้งคืน จากนั้นรุ่งเช้า Gacy ก็พบว่านักสืบสองคนยังคงกัดไม่ยอมปล่อยและเฝ้ารออย่างใจเย็นพวกเขาได้เตือนให้ทอมรีบหนีออกไปจากบ้านหลังนี้โดยด่วนเนื่องจากพบความไม่ชอบมาพากลของ john wayne gacy แต่ยังไม่ทันที่ทอมจะได้พิจารณาคำเตือนนั้น Gacy ก็มอบข้อเสนอเย้ายวนใจด้วยการเลื่อนตำแหน่งให้กับเขาทำให้ตัวของทอมต้องอยู่ต่อไปโดยปริยาย จากนั้น Gacy ก็ล่อลวงเด็กหนุ่มคนหนึ่งนามว่าโทนี่มาที่บ้านและลงมือจบชีวิตเขาอย่างเลือดเย็นประเด็นคือหลังนำศพลงไปฝังกลับพบว่าไม่มีที่ว่างหลงเหลืออีกต่อไปจึงลากศพไปใส่ไว้ท้ายรถชั่วคราวแล้วก็เข้าไปสั่งให้ทอมออกไปทำงานให้เขาเพื่อล่อให้นักสืบที่เฝ้าดูอยู่ขับรถตามทอมออกไปส่วนตัวเองก็ขับรถอีกคันไปยังคลองย่านชานเมืองเพื่อเอาศพที่ถูกห่ออยู่ในผ้าไปโยนทิ้งลงน้ำก่อนไปหาห่านเพื่อกล่าวคำอำลาโดยสารภาพว่าตัวเองได้ฆ่าเด็กผู้ชายไปมากกว่าสามสิบคนจากนั้นก็เดินจากไปโดยปล่อยให้ผู้เป็นเพื่อนจมอยู่กับความตกตะลึง แล้วระหว่างที่ Gacy ขับรถกลับบ้านนักสืบก็ขับประชิดตัวเขาไม่คลาดสายตาส่งผลให้ Gacy รู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมากและเมื่อเขากลับถึงบ้านก็นั่งกงเหล้าและผียาอยู่กับทอมตามเคยแต่ที่ต่างออกไปคือเขาได้ยินเสียงของเหล่าเหยื่อที่ตัวเองเคยฆ่าตามหลอกหลอนอยู่ในห้วงมโนความคิดส่งผลให้ Gacy สติแตกและคว้าปืนมาเล็งไปที่ทอมทำเอาอีกฝ่ายตกใจและลุกหนีไปชนเข้ากับหุ่นตัวตลกตัวหนึ่งจนตกแตกจากนั้นภาพเหตุการณ์นองเลือดต่างๆก็ประดังเข้ามาในหัวของ Gacy จนทำให้เขาเหมือนเป็นคนบ้าและสติเลื่อนลอยก่อนที่ทั้งคู่จะผล็อยหลับไปเพราะฤทธิ์ยา จากนั้นทอมก็มาปลุก Gacy และบอกว่าตัวเองตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น Gacy จึงอวยพรให้เขาโชคดีและขอให้ทอมดื่มให้กับเขาก่อนที่เราทั้งคู่จะจากกันแล้วอยู่ๆ Gacy ก็เล่นมายากลด้วยการขอให้ทอมใส่กุญแจมือเขาและไพ่หลังเอาไว้เพื่อได้โชว์ trick ตัวตลกโพโกที่ถอดกุญแจมือออกได้เองจากนั้นก็ขอให้ทอมใส่มันบ้างแต่หลังจากอีกฝ่ายตกหลุมพรางกว่าจะรู้ตัวเขาก็ถอดมันไม่ออกเสียแล้วพร้อมกับการที่ Gacy กล่าวว่าแกจะไม่มีวันได้ออกไปไหนหรอกและจับชายหนุ่มเหวี่ยงไปรอบบ้านจนเวียนหัวก่อนรัดคอทอมอย่างแรงจนดิ้นอย่างทุกข์ทรมานกระทั่งมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นขัดจังหวะและเมื่อ Gacy เปิดดูว่าเป็นใครก็พบว่าเขาคือเรที่บุกเข้ามาชก Gacy จนสลบโดยไม่พูดไม่จาสักคำก่อนต่อยทอมที่กำลังย่ำแย่จนล้มฟุบไปด้วยอีกคนจากนั้นก็หยิบเงินของ Gacy ที่ติดค้างเข้าไว้และเดินออกจากบ้านไปเปิดโอกาสให้ทอมในสภาพสะบักสะบอมฉวยโอกาสหนีโซซัดโซเซออกมาได้สำเร็จนักสืบที่เฝ้าดูอยู่ไม่ห่างและเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงได้รีบให้การช่วยเหลือในทันที และเพียงชั่วอึดใจ Gacy ก็ได้สติก่อนขับรถออกจากบ้านอีกทางและหลบหนีไปได้สำเร็จซึ่งนักสืบเคและเจ้าหน้าที่คนอื่นที่เข้ามาตรวจสอบยังบ้านของเขาแม้ว่าจะไม่เจอตัวของ john wayne gacy ก็ตามแต่ก็พบเข้ากับหลักฐานที่เป็นประโยชน์ในคดีคนหายจำนวนมากนั่นนั่นคือบัตรประชาชนของเด็กชายนับไม่ถ้วนและโครงกระดูกของศพจำนวนมากที่ถูกฝังอยู่ในโพรงใต้ถุนบ้านท้ายที่สุด Gacy ก็ถูกตามไปจับกุมตัวได้ในเวลาต่อมาและผลจากการสืบสวนและประมาณการว่าเขาพยายามล่อลวงเด็กหนุ่มไปมากกว่า สองพัน คนและทำสำเร็จ สามสิบสาม คนเหยื่อจำนวน ยี่สิบหก รายถูกฝังอยู่ในโพรงใต้ดินที่บ้านของ Gacy และสามรายถูกฝังไว้ในที่ดินอื่นๆของเขาอีกสี่คนถูกทิ้งในแม่น้ำเดดเพลนและ Gacy ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษที่ Streetville Correctional Center เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยเขาได้พูดคำสั่งเสียสุดท้ายเอาไว้ว่าจูบก้นฉันซะแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ จอห์น เวย์น เกซี่ หรือ Killer Clown หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Pogo the Clown ฉายานี้ได้มาจากการที่ตัวของ Gacy คลั่งไคล้ในตัวตลกและชอบแต่งตัวออกไปแสดงโชว์ในที่สาธารณะ และเนื่องในโอกาสงานเลี้ยงต่างๆ เพื่อสร้างรอยยิ้มให้แก่เหล่าเด็กๆ ก่อนล่อลวงเหล่าชายหนุ่มมาทรมาน เป็นทาสบำเรอกามและจัดการจบชีวิตพวกเขาอย่างเลือดเย็น และท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าบางครั้งคนในสังคมก็ด่วนตัดสินผู้อื่นจากรูปลักษณ์ภายนอกและอุปนิสัยบางอย่างที่เห็นเพียงแค่มุมเดียวทั้งที่ไม่ได้รู้จักตัวตนของคนผู้นั้นดีพอรวมไปถึงหากเป็นคนรักครอบครัวและชอบช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วล่ะก็กลายเป็นเรื่องยากเข้าไปใหญ่ที่จะมองว่าชายผู้นั้นคือคนที่ชั่วช้าสามานและด้วยจำนวนของเหยื่อที่มีมากกว่า สามสิบสาม รายก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามีคนที่หลงเชื่อจอห์น เวย์น เกซี่จำนวนมากไม่ว่าพวกเขาจะถูกล่อลวงมาด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่ก็นับว่าปีศาจในคราบนักบุญผู้นี้ได้ทำสำเร็จในการทำให้ผู้อื่นหลงเชื่อและติดกับดังนั้นบทเรียนของคนรุ่นหลังคือต้องถอดรหัสจากคดีเลวทรามที่เคยเกิดขึ้นให้แตกฉานแล้วนำมาเป็นเกราะป้องกันตัวเองเพื่อดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยอาชญากรที่รู้หน้าไม่รู้ใจนี้ได้อย่างไม่พลั้งพลาดเฉกเช่นเดียวกับเหตุสลดที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Gacy ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ